สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆนะคะ วันนี้เราจะมาทำ เพลย์โด กัน อันนี้เป็นแบบโฮมเมดที่ทำได้เองที่บ้านนะคะ อาจจะไม่ค่อยแฟนซีเท่าไหร่ เพลย์โดของเราตรงนี้ทำมาจากแป้งธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง สูตรวันนี้ยังต้องใช้ครีมทาผิวด้วย ดังนั้น เพลย์โดไม่สามารถทานได้นะคะ ผู้ปกครองอาจจะต้องคอยดูเวลาเด็กๆเล่นไม่ให้เอาเข้าปากด้วยนะ พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม มาเริ่มกันเลยค่ะ สิ่งที่เราต้องมีนะคะ ตรงนี้ก็คือแป้งค่ะ มีครีมทาผิวของเราเป็นกลิ่นวานิลาด้วยนะ เพื่อนๆก็สามารถใช้ที่ตัวเองมีอยู่แล้วก็ได้ไม่ว่ากันค่ะ จากนั้นก็จะเป็นช้อนแล้วก็ถ้วยค่ะ ส่วนผสมที่เราจะใช้เราจะใช้แป้ง แปด ช้อนชานะคะ ครีมทาผิวอีก ห้า ช้อนชาค่ะ จากนั้นเราก็จะผสมให้เข้ากัน พอส่วนผสมเข้ากันแล้วเนี่ย เราก็จะนวดด้วยมือค่ะ อันนี้ก็เป็นแป้งโดโฮมเมดของเรานะคะ อาจจะไม่ค่อยยืดเท่าไหร่ค่ะ ดูแล้วมันเหมือนแป้งที่เราไว้ทำทานมากกว่า มันจะไม่เหมือนกับเพลย์โดของแท้หรือว่าดินน้ำมันที่เด็กๆเอาไว้เล่น เชื่อว่าจากวิดีโอเนี่ยเพื่อนๆคงจะเห็นความแตกต่างกันอยู่เนาะ ส่วนตัวลองเล่นดูแล้วคิดว่า ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ไม่คิดว่าน่าจะเอาไปปั้นเป็นอะไรได้มากนัก ก็ถ้าเพื่อนๆเจอสูตรการทำแป้งโดอื่นๆ หรือที่สามารถทำได้เองที่บ้านก็นำมาบอกกันบ้างนะ เพื่อเราจะได้นำมาแชร์ให้เพื่อนๆดูกัน ส่วนเรื่องของสูตรวันนี้แนะนำว่าให้ใช้สตาร์ชดีกว่านะคะ อย่าใช้แป้งธรรมดาธรรมดาเลย มันไม่ work จริงๆ อย่างน้อยวันนี้เราก็ดีใจแหละที่เราได้รู้ว่ามันใช้ได้หรือว่าไม่ได้ เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไอเดีย DIY วันนี้ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไอเดียวันนี้กันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบหรือไม่ชอบก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วย อย่าลืมกดแชร์กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ